หนี้ครัวเรือนสูงก็ทำให้หนี้เสียก็สูงเหมือนกัน reject rate สูง
ค่ะ
50-80% นะคะ
ค่ะ
มันวิกฤตหรือเปล่าคะในความเป็นจริง
ถ้าย้อนกลับไป10ปีเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุด เป็นวิกฤตของ balance sheet ที่เกิดขึ้นกับบริษัท เราได้ยินว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนหนี้เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอสังหาหนี้เยอะเชียว
ค่ะ
แล้วหนี้ก็เยอะขึ้นง่ายๆเลยจากการที่ค่าเงินมันเปลี่ยน แล้วเรากู้เงินต่างประเทศ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่หนี้ของบริษัท แต่เป็นหนี้ของบุคคล ก็คือเป็น household balance sheet ดีกว่า พี่กังวลเรื่อง balance sheet crisis ของคนเนี่ยมากกว่าบริษัท เนื่องจากว่า balance sheet ของคนเนี่ยจริงๆมัน เราไม่มีข้อมูลที่ดี พี่ว่าอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆ คือว่า มันก่อให้เกิดการ unplan หรือว่าการที่เรา mismatch เรื่อง cash flow ได้ง่ายมาก
ค่ะ
มันเหมือนเราคาดการณ์ใช่ไหมว่าเนี่ยเราจะได้100จากคนที่เข้ามาแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ใน100เนี่ยมันหายไป70เลยง่ายๆเนี่ยจ้ะทำให้เงินที่เราวางแผนไว้ว่าจะได้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ ถามพี่ว่าลดดอกเบี้ยหรือเพิ่ม LTV เนี่ยจะกลับมาทำให้ปี 2024 เท่ากับ 2019 ไหมพี่ว่าไม่ นะคะเพียงแต่ว่ามันช่วยทำให้เราดีกว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่ไหมก็คงช่วยแหละ
มันก็มีบางมุมที่มองว่าหรืออสังหาไทยมันแพงเกินไป
อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัวเลขที่เป็นคำพูดที่ดี จริงๆต้องบอกว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมานะอีเวนว่าปีนี้นะจ๊ะอสังหาขายไม่ดีเลยทุกคนก็บ่นกับน้องกีตาร์เนาะ
ค่ะ
แต่อสังหาเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 7% 6% คำถามคือเพิ่มจากอะไร